สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเมียนมา บริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน เป็นบริษัทคนไทย ได้เปิดให้บริการโรงพยาบาล AR YU International Hospital ในเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาด สองร้อย เตียง ให้บริการแก่ผู้ป่วยนอก และผู้ป่วยในอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งครอบคลุมการรักษาโรคที่มีความซับซ้อน และได้มาตรฐานระดับสากล จากสำนักข่าว The Myanmar Times และเพจ AR YU International Hospital ก็มีชาวเมียนมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
R U International ဆေးရုံကြီးကနိုင်ငံတကာအဆင့်မီကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုတွေပေးဖို့မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာရောက်ရှိနေပါပြီ။နိုင်ငံတကာအဆင့်မီစမ်းသပ်စစ်ဆေးကုသမှုများအဆင့်မြင့်နည်းပညာများနွေးထွေးဖော်ရွေတဲ့ကျွမ်းကျင်ဝန်ထမ်းများအတွေ့အကြုံကြွယ်ဝတဲ့ဆရာဝန်ကြီးများကသင့်ကိုကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုတွေပေးဖို့အမြဲအသင့်ပါပဲ။ကိုယ့်မိသားစုအတွက်ပြီးပြည့်စုံတဲ့နိုင်ငံတကာအဆင့်မီကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုကိုရယူဖို့အတွက် R U International ဆေးရုံကြီးကကိုယ့်ရဲ့လက်တကမ်းမှာပဲနော်။
มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ การที่โรงพยาบาลไทยมาเปิดที่เมืองย่างกุ้งในเมียนมาแล้วใช้บุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นคนไทยทั้งหมด ฉันคิดว่าโรงพยาบาลของรัฐและคลินิกผู้ป่วยนอกของเอกชนชาวเมียนมาจะต้องปฏิรูป แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ ชาวเมียนมาบางคนที่มีฐานะร่ำรวยไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลของรัฐหรือคลินิกเอกชนของชาวเมียนมาเพราะไม่มีความน่าเชื่อถือ ความคิดเห็นต่อไป บริการดีมาก ขอบคุณค่ะ และอยากรู้ว่ามีแผนที่จะเปิดในเมืองมันดาเลหรือไม่ ความคิดเห็นต่อไป ทางโรงพยาบาลฝึกอบรมพนักงานด้านสุขภาพได้ดีมาก เพราะการบริการดีเหมือนโรงพยาบาลในประเทศไทยเลย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ มีการฝึกอบรมพนักงานอย่างเข้มข้นพร้อมให้บริการ เพื่อให้ผู้ป่วยที่มาใช้บริการได้รู้สึกถึงความมั่นใจและน่าเชื่อถือ แน่นอนว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบมาก จนไม่ต้องไปกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไป โรงพยาบาลได้มาตรฐานสากล ทัศนคติของแพทย์และเจ้าหน้าที่ดีพอๆกับโรงพยาบาลในกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไป ทำไมคนในเมียนมาถึงประทับใจหมอไทยมากกว่าหมอของตัวเอง หมอไทยดีกว่า หรือหมอที่นี่แย่กว่า ขอคำแนะนำและความคิดเห็นด้วยค่ะ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ในความคิดของฉัน ฉันคิดว่าคำว่าหมอที่รักษาผู้ป่วยให้หายป่วย ก็เป็นข้อหนึ่งของคำว่าการบริการทางการแพทย์ ซึ่งมันมีอีกหลายข้อที่หมอเมียนมาไม่มี ความคิดเห็นต่อไป เป็นโรงพยาบาลที่ให้การรักษาและบริการผู้ป่วยดีมาก ต่อไปผู้ป่วยชาวเมียนมาก็ไม่ต้องเดินทางไปรักษาที่ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งประเทศไทย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ ถ้ามีโรงพยาบาลในประเทศเมียนมาที่ดีและมีคุณภาพอย่างนี้ ชาวเมียนมาก็ไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาที่ต่างประเทศ ความคิดเห็นต่อไป ก่อนอื่น คุณต้องเข้าใจว่าโรงพยาบาลเอกชนมีต้นทุนที่สูงมากในการดำเนินกิจการ เช่น ค่าบุคลากรทางการแพทย์ และพนักงานในส่วนอื่นๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่าค่ารักษาพยาบาลหรือค่าบริการต่างๆ ก็ต้องสูงกว่าโรงพยาบาลของรัฐ ความคิดเห็นต่อไป หมอและพยาบาลบางคนในเมียนมาเห็นแก่เงิน พวกเขาคิดว่าจะรีดไถเงินจากคนไข้ได้อย่างไร พวกเขาไม่ใจดี ไม่ปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเมตตา พวกเขาไม่พูดปลอบประโลมผู้ป่วย และไม่ฝึกอบรมวิธีปฏิบัติตัวให้ผู้ป่วยในยามที่ต้องออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ใช่ คุณพูดถูก เหมือนหมอในโรงพยาบาลมันดาเลที่ใช้วิธีนี้กับคนไข้เหมือนกัน เห็นแก่เงินมาก ความคิดเห็นต่อไป ฉันอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการบริการของโรงพยาบาล AR YU International ว่ามีบริการรักษาในด้านไหนบ้าง จะเหมือน AR YU International กรุงเทพหรือไม่ ความคิดเห็นต่อไป แพทย์และพยาบาลไทยในกรุงเทพ เขายิ้มและอธิบายอย่างอดทนในการตอบคำถามผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย ซึ่งแตกต่างจากแพทย์และพยาบาลของเมียนมา ความคิดเห็นต่อไป มีสถานที่ไหนในเมียนมาที่สามารถทำประกันตามมาตรฐานสากลเหมือนในประเทศไทยได้บ้าง ความคิดเห็นต่อไป พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ที่นี่จะเหมือนกรุงเทพไหม เพราะพยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลในกรุงเทพมีความสุภาพและให้ความเคารพผู้ป่วยมาก ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยไปรับการรักษาที่ประเทศไทย เพราะผู้เชี่ยวชาญในเมียนมาไม่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดหน่อย ส่วนแพทย์และพยาบาลในประเทศไทย พูดจาไพเราะและอธิบายอย่างละเอียดมาก ฉันพูดได้ เพราะฉันเคยรับการบริการจากทั้งหมอเมียนมาและหมอไทย ความคิดเห็นต่อไป ถ้าฉันเลือกได้ ระหว่างโรงพยาบาลและหมอเมียนมากับไทย ฉันเลือกไทยมากกว่า มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ แพทย์ไทยตั้งใจฟังคำอธิบายของคนไข้ ถึงอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น จากนั้นแพทย์จะอธิบายสาเหตุของโรคอย่างอดทนให้ผู้ป่วยฟัง แล้วก็จะบอกว่าควรทำอะไร และควรหลีกเลี่ยงอะไร ระวังอย่าหักโหม ตัวอย่างเช่น มะเร็งไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อคุณเห็นเนื้องอกเท่านั้น นี่คือแพทย์ที่ดีและน่าเชื่อถือ ยินดีต้อนรับโรงพยาบาลไทย และบุคลากรทางการแพทย์ไทยสู่เมียนมา นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเมียนมาในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ